ราคาถูกตาแตกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตตัวตึงตัวจี๊ดของรุ่นนั้นเลยนะคะ คือตั้งแต่ซื้อรถมายังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยซ่อมเครื่องไม่อะไรเลย คือทุกอย่างคือดีมากนะคะ ซ่อมเต็มที่ก็พวกอะไหล่ที่มันเสื่อมสภาพตามการใช้งานแค่นั้นเอง บอกเลยว่าไม่เคยผ่านการโดนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คมาร์กเดิมทุกจุด ทุกจุดเดิมทุกจุดจริง ๆนะคะ ดูดิแม้กระทั่งแบบโห แน่นมากจริง ๆนะคะ อ่าสาย เอ ยู เอ็กซ์ จะเสียบได้ก็คือตรงนี้ มันจะเสียบอยู่ตรงตรงตรงคันเกียร์ตรงนี้นะคะ ตัวแอร์ของเขานะคะจะยังคงเป็นแอร์มือหมุนอยู่เป็นแอร์อนาล็อกนะคะแอร์ก็จะมี สี่ ช่องด้วยกันเนาะอย่างที่บอกว่าตัวเบาะเนี่ยเขาพับลงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดจะใช้ขนของของอะไรก็คือพับเบาะแล้วก็สามารถขนของได้ ที่โหนอะไรมีหมดนะคะ safety belt มีครบนะคะรุ่นนี้จะเป็นตัวเครื่อง วัน เอ็น แซด ค่ะ อย่างที่บอกใครๆก็เล่าลือเสียงลือเสียงเราอ้างมากว่าเออไอเครื่อง วัน เอ็น แซด อะมันถึกนะ มันอึดนะ มันประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับมินไมค์ค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถที่เรียกได้ว่า ราคาถูกตาแตก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตตัวตึงตัวจี๊ดของรุ่นนั้นเลยนะคะ นี่เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า อี Limited ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ เราไปดูออปชั่นกันค่ะว่าน้อง มีลูกเล่นอะไรบ้างไปกันเลย โอเคค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เราเอามาขายเงินสดกันเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาขายถูกมากๆนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นปี สองพันสิบเอ็ด แล้วเนาะอาจจะจัดไฟแนนซ์นะค่อนข้างยากนะคะ ถ้าการจัดไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะต้องแบบลูกค้าเครดิตดีไปเลย อาชีพชัดเจนไปเลยนะคะ ถ้าถ้าต้องการซื้อไฟแนนซ์นะคะ ถามว่าจัดได้ไหมจัดได้ค่ะ แต่อาจจะแบบจัดได้ปีน้อยหน่อยนะคะ ก็เรื่องจัดไฟแนนซ์ก็ไว้อีก part หนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า E Limited ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะ ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ ขายเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าใช้งานไม่เยอะเลย รถ สิบหก ผ่านมา สิบห้า สิบหก ปี ใช้งานใช้งานด้วยเลขไมล์แค่นี้บอกเลยว่าสภาพคือดีมากนะคะ แล้วจะบอกว่าน้องถือว่าเป็นตัวจี๊ดตัวตึงอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ในรุ่น Toyota รุ่นรุ่น Toyota Yaris ของเขาเนี่ยเป็นตัวจี๊ดตัวตึงเลย เพราะว่าเรื่องเครื่องเรื่อง body คือ body สวยเล็กกระทัดรัดขับง่าย ผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็เท่ ตัวเครื่องนะคะ ก็อึดถึกแล้วก็ประหยัดน้ำมันกันด้วยค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะสำหรับตัวรถนะคะ น้องจะเป็นสีขาวขาวนวลอองตองแน่ต้องเรียกอย่างนี้ขาวนวลอองตอง จะบอกว่าไม่เคยผ่านการทำสีมามันก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้เคยผ่านการทำสีมาแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ทำสีจากการเกิดอุบัติเหตุ เป็นการทำสีจากความเสื่อมสภาพตามการใช้งานนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขาวนวลอองตองเลยสวยมากนะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้า คือด้านหน้าเขาจะเป็นสีเดียวตัวรถหมดเลยนะคะ จะเป็นโฉมเก่าที่สีเดียวตัวรถหมดเลยนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบกรอบโครเมียมของ Toyota นะคะ ตามสัญลักษณ์ Toyota เลยนะคะอ่ะมาต่อด้านข้างกันหน่อยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้ใส่กันสาดมาให้ด้วยเรียบร้อยนะจ๊ะอ่าจะมีชุดแต่งมาให้นะคะ อันนี้จะมีชุดแต่งมาให้นะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายนะคะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ท้ายมาหน่อยนึงนี่สวยๆแบบนี้เลยคือรถดูเท่ดูน่ารักอะ่ะด้วยความเป็น Toyota Yaris นะคะ เขาก็จะมีความเล็กกระทัดรัดนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เอาง่ายๆคือในรุ่นที่เขาออกมานะ ตอนนั้นก็คือจะเป็น Toyota Vios ก็จะเป็น สี่ ประตู ถ้าเป็นอยากได้ ห้า ประตูก็ต้องดูเป็น Yaris เพราะว่าเขาเป็นเครื่องตัวเดียวกันเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า ซีซี นะคะ เป็นตัวเครื่อง วัน เอ็น แซด เหมือนกันนะคะสำหรับส่วนตัวเราเรายังใช้อยู่เลย Toyota Vios ปี สิบเอ็ด นะคะ ถามว่าเคยเจอปัญหาจุกจิกไหม มันก็มีปัญหาจุกจิกตามอายุของการใช้งานนะคะ แต่ถามว่าเรื่องประหยัดน้ำมัน เรื่องความอึดความถึกของเครื่องยนต์ คือดีมาก เครื่องนี่แทบจะแบบ คือตั้งแต่ซื้อรถมายังไม่เคยซ่อม ยังไม่เคยซ่อมเครื่องไม่อะไรเลย คือทุกอย่างคือดีมากนะคะ ซ่อมเต็มที่ก็พวกอะไหล่ที่มันเสื่อมสภาพตามการใช้งานแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นโฉมห้าประตูนะคะ ด้านหลังเขาก็จะสามารถเก็บของเก็บสัมภาระอะไรได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะพับเบาะได้ด้วยแบบนี้ อ่ะอาจจะพับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแบบนี้นะคะ นี่ ก็สามารถขนสัมภาระได้เยอะใส่กระโปรงกระเป๋าอะไรได้นะคะ นี่ด้านล่างยางอะไหล่นะคะ ก็มีครบ บล็อกขันล้ออะไรพวกนี้ก็มีครบเลยนะคะ ส่วนแม่แรงเขาก็จะอยู่ที่ เบาะด้านซ้ายนะคะ เบาะด้านซ้าย อ่า นี่ระบบไล่ฝ้าอะไรมีหมดที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีครบนะคะ ที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะอ่ะเขาจะมีความน่ารักความเท่ระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีการใส่ปลายท่อที่แบบว่าเสียงบึ้มบึ้มนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ดังจนแบบว่าโห ดังจนน่ากลัวอะไรอย่างนี้ แต่คือดังกำลังเพราะเลยนะคะ ถ้าอยากจะลองฟังเสียงน้องนะคะ ก็ลองมา ฟังเสียงกันได้ที่ร้านของเราเลยค่ะ มาต่อกันด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องจะเป็นแม็กขอบสิบห้านะคะ สีแม็กนี่สีฟ้านี่แบบโอ้ตัดกับตัวรถมากเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบอันนี้นะคะ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะคะ ตัวยางนะคะ ยางก็ยังคุณภาพดีอยู่ นี่ยางใหม่เลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ทุกคน ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ โอ้โห ไม่กล้าดึงเลยเพราะว่ามันแน่นมากทุกคน อ่ะ นี่ บอกเลยว่าไม่เคยผ่านการโดนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คมาร์กเดิมทุกจุด ทุกจุดเดิมทุกจุดจริงๆนะคะ ดูดิแม้กระทั่งแบบโห แน่นมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเออ ดูรถเป็นนะคะ หรืออยากจะแบบว่าลองมาดูก็มาดูกันได้นะคะ อันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ใส่ไม่ได้ อ่ะ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันบ้างนะคะ ว่าตัวรถของน้องเนี่ย ออปชันข้างในน้องมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า อี Limited ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่ารถใช้งานมาแล้ว สิบห้า ปี แต่ทุกคนค่ะ ดูสภาพค่ะ ยังเหมือนรถแบบ เหมือนเพิ่งใช้งานมาได้ประมาณ สี่ห้า ปี คือข้างในดูสะอาด ดูแบบ เบาะอะไรพวกนี้ไม่ยุบไม่อะไรเลยนะคะ ทุกอย่างคือเลิศมากทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูออปชันกันเลย จะบอกว่า ตัวรถอะไม่ค่อยมีออปชันอะไรมากนะคะ เพราะว่าเขาเขาจะเป็นรถแบบ สมัยก่อนเนาะ รถเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะ เรื่องออปชันอะจะไม่ค่อยตอบโจทย์ เพราะว่าด้วยเรื่องของเทคโนโลยียังไม่ได้แบบ ล้ำเหมือนสมัยนี้นะคะ อย่างสมัยนี้ยังมีหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมบลูทูธบลูทูธได้อะไรได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรถสมัยก่อนรถที่แบบว่าเนี่ยเป็นรุ่นโฉมพวกเนี้ยจะจะยังไม่มีออปชันอะไรเยอะมากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้แค่นั้นปกติเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยก่อน ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้าน จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมานะคะ แล้วก็ กระจกมองข้างจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ แต่เวลาพับเนี่ยใช้ใช้มือพับได้เลยนะคะ ระบบ central lock อะไรมีหมดเลยนะคะ Airbag เอ บี เอส นะคะ มีครบเรื่องระบบความปลอดภัยคือรุ่นนี้มีครบแล้วนะคะ เพราะอย่างที่บอก เพราะอย่างที่บอกว่า Toyota ในรุ่นเก่าๆอ่ะที่เป็นพวก Vios พวกอะไรพวกเนี้ย บางรุ่นจะมี Airbag บางรุ่นจะไม่มี Airbag บางรุ่นจะมี เอ บี เอส บางรุ่นจะไม่มี เอ บี เอส นะคะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยคันเนี้ยเขามีหมดแล้วทั้ง Airbag และก็ เอ บี เอส เรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงช่องแอร์นะคะเขาก็จะมีที่วางแก้วค่ะทุกคน ตรงช่องแอร์นะคะเขาจะมีที่วางแก้วทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ ก็สะดวกสบายเลยนะคะ จะวางแก้วกาแฟวางขวดน้ำนะคะ ขณะขับรถหยิบขวดน้ำดื่มก็สบายมากนะคะ แล้วก็อ่ะ central lock อย่างที่บอกว่ามีนะคะ ที่เปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าทุกอย่างครบเลยนะคะ มาดูกันต่อที่คอนโซลตรงกลางบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าออปชันน้องอ่ะไม่ได้มีเยอะมากนะคะ ก็จะเล่นเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ อ่าสาย เอ ยู เอ็กซ์ จะเสียบได้ก็คือตรงนี้ มันจะเสียบอยู่ตรงตรงตรงคันเกียร์ตรงนี้นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะเชื่อมต่อบลูทูธถามว่าทำได้ไหมทำได้ เราสามารถไปซื้อตัวแปลงบลูทูธนะคะ เพราะว่า ส่วนตัวก็คือใช้อยู่เหมือนกันเพราะว่ารถก็เป็นปี สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ ก็เป็น Toyota Vios เนาะปี สิบเอ็ด ก็ซื้อตัวแปลงบลูทูธมาตัวละ สองร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะมาเสียบตรงนี้ นี่ พอเสียบตรงนี้ปุ๊บนะคะ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้กับโทรศัพท์ของเรานะคะ แต่ก็อาจจะได้แค่ฟังเต็มที่ก็คือได้ฟังเพลงอย่างเดียวแค่นั้นเลยนะจ๊ะ อ่ะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่แสนเจ็ดนี่นะคะ เลขไมล์แสนเจ็ดของจริงไมล์แท้แน่นอน ไม่เคยผ่านการกอไมล์รีไมล์มาอย่างแน่นอน หลายคนอาจจะบอกว่าโหเลขไมล์จริงหรือเปล่า อันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะคะ เป็นรถเจ้าของ อ่าตอนนี้ลำดับที่สามนะคะ เจ้าของมาเทิร์นรถที่ร้านนะคะ ก็เห็นเลยว่าการใช้งานเป็นแบบไหนก็คือใช้รถแทบจะแบบทะนุถนอมมากนะคะ ตัวแอร์ของเขานะคะจะยังคงเป็นแอร์มือหมุนอยู่เป็นแอร์อนาล็อกนะคะแอร์ก็จะมีสี่ช่องด้วยกันเนาะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็จะเป็นเบรกมือแบบก้านยกปกติเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ อย่างอย่างที่บอกค่ะทุกคนว่าเบาะของเขาอะเนี่ยอันนี้คือเบาะเดิมๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีความยุบไม่ไม่อะไรเลย เพราะว่า เจ้าของที่ใช้งานค่อนข้างเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใช้แค่ขับไปทำงานขับกลับบ้านแค่นั้นเองนะคะ สภาพภายในยังคงสวยอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้แคบไม่ได้อึดอัดด้วยนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้เลยโอเค เดี๋ยวมินจะพาทุกคนลองไปนั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าน้องเป็นตัวห้าประตูเนาะเนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าออปชันเขาอะไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายนะคะ บ้านบังแดดก็มีกระจกให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ไฟเก๋งก็สามารถปรับแยกได้เลยซ้ายขวานะคะ ลิ้นชักนะคะก็จะใส่ได้สองสองฝั่งอ่ะเรียกว่าสองสองชั้นแล้วกัน ด้านบนกับด้านล่างนะคะนี่อย่างนี้อ่ะใส่ของบนก็ได้ใส่ข้างล่างก็ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลยเอ๊ะไฟเก๋งตรงกลางก็ยังมีนะคะเหนียวไฟเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เก๋งด้านเออไฟด้านหน้าเอยไฟตรงกลางเอยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราพาทุกคนไปลองนั่งด้านหลังกันบ้างลองไปดูซิว่าเล็กขนาดเนี้ยนั่งแล้วอึดอัดไหมไปกันเลยจ้ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ในส่วนของด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเบาะเนี่ยเขาพับลงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดจะใช้ขนของของอะไรก็คือพับเบาะแล้วก็สามารถขนของได้นะคะ เบาะยังนุ่มอยู่ เนี่ยบอกแล้วว่าสภาพเบาะยังคงดีอยู่นะคะ ไม่ไม่ไม่ยุบไม่ยวบไม่อะไรเลย ไม่ขาดไม่อะไรด้วย แล้วก็สภาพนี่ยังให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ มีที่ใส่ของด้านหลังนะคะ แล้วก็มีที่แขวนแบบนี้ด้วย เออ จะแขวนน้ำแขวนกับข้าวอะไรก็ได้เลยนะคะ ที่โหนอะไรมีหมดนะคะ safety belt มีครบนะคะ เพราะฉะนั้น ใครอยากจะดูตัวจริงของน้องนะคะ ว่ารถคันนี้สมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ สวยขนาดไหนในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดฟรีโอนไปเลยนะคะ ซื้อสดฟรีโอนไปเลย แต่ถ้าจะจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขผู้จะซื้อกันอีกทีนึง เพราะรถคันนี้ค่อนข้างที่จะปีลึกและอาจจะจัดไฟแนนซ์ได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าจัดได้ไหม อาจจะจัดได้นะคะ แต่เชื่อว่าคันนี้ ซื้อสดไปคุ้มเลย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ ลองมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรา เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลย คันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า อี Limited ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นเครื่อง วัน เอ็น แซด ด้วย ด้วยความที่เครื่องของเขาเป็น วัน เอ็น แซด อะ ความถึก ความอึดของตัวเครื่องอะโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ เพราะส่วนตัวใช้อยู่อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่มิ้นบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า ส่วนตัวมิ้นก็ใช้ Toyota Vios มันเป็นเครื่องเดียวกันนะคะ มันเป็นตัว วัน เอ็น แซด เหมือนกันนะคะ แต่มันใส่แค่ว่า อ่า Yaris เนี่ยเขาจะเป็นโฉม ห้า ประตู Vios เป็นโฉม สี่ ประตู แต่เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากันเลยนะคะ จะบอกว่าในรุ่นเนี้ยที่เปิดตัวตอนป้ายแดงอ่ะ ขายดีมากเลยนะ อันนี้เรื่องจริง ขายดีมาก เพราะว่า ด้วย body ของเขาเล็กกระทัดรัด น่ารัก หาที่จอดง่าย ขับขี่ง่าย ผู้หญิงเนี่ยซื้อกันเยอะมาก บอกเลย ไปทางไหนก็คือเข้ากลุ่ม lady อ่า lady Yaris อะ Yaris lady อะไรอย่างเงี้ย คือในกลุ่มมาแต่งกันสวยมาก อันนี้เรื่องจริงนะคะ ใน ในรุ่น รุ่นนี้นะ โฉมนี้นะคะ สมัยก่อนเนี่ยคือแบบ โห สวยจริงนะคะ ตอนนั้นยัง ยังมีความรู้สึกว่าอยากได้เลย แต่ว่าเออ ได้ Vios มาแล้วก็คือจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ใครที่อยากจะลองมาสัมผัสความใหม่ของน้อง อาจจะบอกว่ารถใหม่ไหม มันก็ไม่ได้ใหม่หรอก แต่ด้วยสภาพนะคะ ยังสวยอยู่ เจ้าของค่อนข้างที่จะใช้งานแบบรักษาเลยนะคะ และอย่างหนึ่งเราเอามาเราก็มาสปาให้อย่างดี มาทำความสะอาด ยกเบาะออก ขัดเบาะให้ใหม่ ทำให้ใหม่ คือทุกอย่างสะอาดเลยนะคะ พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน ตัวเครื่องนะคะ ก็มีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรด้วยนะคะ ตรวจสอบให้ก่อนส่งมอบค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ รถของคุณจะพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจยังไงนะคะ ก็มาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราค่ะ เอาเป็นว่าหากใครมีความสนใจนะคะ ในรถคันนี้นะคะ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์มาคุยกันนะคะ มาดูกันได้นะคะว่า จะตัดสินใจยังไงดี แต่บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะนะคะ ลดราคาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ตลาดเนาะ เป็นแบรนด์ยอดฮิตบ้านเราเลยนะคะ Toyota อะไรก็ อ่าไม่ได้มีราคาสูงมากอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่แบบ อยากใช้งาน อยากจะลองใช้งานจริงๆนะคะอ่ะโอเค เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะ มาลองนั่ง ขอทดลองขับได้ไหมได้มาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะคะ ดูมาจากช่องทางของ YouTube นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมีแคมเปญพิเศษมอบให้นะคะ จะซื้อเงินสดหรือจะซื้อไฟแนนซ์เดี๋ยวมาคุยกัน รับรองว่าได้แคมเปญพิเศษไปแน่ๆนะคะ แต่ที่แน่ๆเลย ฟรีค่าโอนแน่ๆ และฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ เพราะว่าซื้อรถที่นี่ทางร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ดำเนินการให้ฟรีทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าดำเนินการอะไรที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่จ่ายให้หมดเลยเนี่ยจากที่จากที่มิ้นลองนั่งนะคะ ก็ไม่ได้ดูอึดอัดอะไรมากนะคะ เพราะว่าช่วงหลังคาเขาก็มีความสูงเนาะช่วงช่วงที่วางขาช่วงอะไรก็ยังเออก็ยังกว้างนะคะ แล้วก็ ข้างประตูก็สามารถวางแก้วน้ำวางอะไรได้นะคะ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ บอกเลยนะคะว่า นั่งแล้วก็ไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ เหมาะกับ เอ่อ เอาไปส่งลูกไปโรงเรียนไหมซื้อของที่ตลาดไหมกันฝนกันฝุ่นกันอะไรได้สบายๆนะช่วงนี้ฝุ่นด้านนอกนะ พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังมาก็ ซื้อรถใหญ่ซื้อรถยนต์ไว้นะคะ เพื่อที่จะแบบขับไปไกลๆ อันเนี้ยจริงๆถามว่าขับไปไกลๆยังได้ได้สบายไหมสบายมากเลยนะ เพราะว่านางประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ รุ่นนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าตัวเนี้ยห้องเครื่องสวยขนาดไหน เม็ดอาร์คมาร์กเดิมไหมน็อตเคยถอดเคยขยับหรือเปล่าฝากระโปรงมี รอยถลอกปอกเปิกหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวเครื่อง วัน เอ็น แซด ค่ะ อย่างที่บอกใครๆก็เล่าลือเสียงลือเสียงเราอ้างมากว่าเออไอเครื่อง วัน เอ็น แซด อะมันถึกนะ มันอึดนะ มันประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ เอาง่ายๆคือ ถ้าใครถามว่ารถเครื่องอะไร วัน เอ็น แซด คือ the best เลย เพราะว่าเขาใช้ดีจริงๆนะคะ เพราะว่ามัน ด้วยความเป็นเครื่องตัว วัน เอ็น แซด อ่ะเขาทนทานอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าเครื่องเดิมเดิมทุกอย่างเลยนะคะ หน้าห้องเครื่องนี่คือเดิมมาก ทุกคนลองมาดูด้วยตาตัวเองได้เลยนะคะ แบตเตอรี่นี่เดี๋ยวเราเช็คให้ใหม่นะคะ ถ้าเกิดแบตไม่ไม่เก็บไฟแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่จริงๆแบตก็เพิ่งเปลี่ยนมานะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะคันนี้ เม็ดอาร์คมาร์คเดิมทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงเบ้าโช้คต่างๆ ตรงน็อตฝากระโปรงต่างๆนะคะ แม้กระทั่งนี่ดูฝากระโปรงนี่เห็นไหมสัญลักษณ์ Toyota ยังคงอยู่เลยทุกคนบอกเลยว่าคันนี้นะคะ การันตีได้เลยว่าไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็จะเป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ น้ำมันเครื่องไม่รั่วไม่ซึมอย่างแน่นอน เราตรวจเช็คทุกอย่างให้แน่นอนนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนที่คุณจะรับรถนะคะ เราเช็ครถทุกอย่างให้แล้วก็ยังมีการรับประกันให้อีก หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อรถที่นี่ไปหายห่วงได้เลยว่าซื้อรถเก่า เรารับประกันหรือเปล่า รับประกันให้เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด รถผ่านมาได้ สิบห้าถึงสิบหก ปี เราก็ยังรับประกันให้เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูตัวจริงของน้องนะคะ ก็เรียนเชิญมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราค่ะ เป็นไงบ้างทุกคนบอกแล้วว่าคันนี้นะคะ ตัวจี๊ดตัวตึงของแท้ค่ะสำหรับรุ่น Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า E Limited ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะ ใครที่มีความสนใจอยากจะได้น้องไปครอบครองนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มอย่างแน่นอนเพราะราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วรถสวยสภาพดีไมล์ก็ไม่เยอะอะไร ไมล์วิ่งประมาณแสนเจ็ดนะคะ อย่างที่บอกซื้อรถวันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆนะคะ ทางร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ฟรีให้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้ยังมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรด้วย บริการฉุกเฉินก็มีให้เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหมด รถยางแตกสตาร์ทไม่ติดลืมกุญแจในรถ เราดูแลคุณยาวๆไปเลยค่ะ หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศเลยจะใช้รถที่ไหนก็แล้วแต่โทรเรียกได้เลยค่ะสำหรับใครที่มีความสนใจในตัวน้องนะคะ อยากจะดูตัวจริงนะคะ ก็สามารถมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดไม่มีวันปิดนะคะ หรือจะสอบถามแอดมินทางช่องทางการติดต่อก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ แอท เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ หรือจะเป็นเพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ หรือถ้าเกิดใครรีบเลย โทรหาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด นะคะ ก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางนะคะ ขอดูรูปรถเพิ่มเติมก่อน ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ไม่ติดไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะดูตัวจริง มาดูกันได้ที่ร้านของเราได้เลยนะคะ มาทดลองนั่งมาทดลองขับกันได้บอกเลยรถคันนี้จึ้งตาแตกค่ะ เอาเป็นว่าใครถูกใจคลิปนี้นะคะ หรือชอบรถคันนี้นะคะ หรือใครกำลังหารถคันนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถนะคะ ว่าที่ร้านเราเนี่ยมีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะคะ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะสำหรับมิ้นท์แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็มาดูกันได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ลังตามหา